คลิปนี้มารีวิวหนังสติ๊ก G เจ็ด ตัวนี้เด็ดราคาเบา เอามาจัดโปรฤดูร้อน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความแรงของหนังสติ๊กรุ่น G เจ็ด ระยะ ยี่สิบ เมตร ไปชมกันค่ะเดี๋ยวนกจะพาไปชมความแม่นของหนังสติ๊ก G เจ็ด กับฝาน้ำนะคะ จะโดนหรือเปล่าไปชมกันค่ะหนังสติ๊กรุ่น G เจ็ด รุ่นนี้นะคะ รางทำจากอลูมิเนียมนะคะ ส่วนท้ายนะคะทำจากยางพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะคะ ตัวนี้นะคะความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซน ช่วงชักอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะคะ สามารถสไลด์เก็บได้นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยางแบบมัดแล้ว หนึ่ง เส้นนะคะ แล้วก็มีลูกเหล็กขนาด แปด มิลแถมให้ สามสิบ ลูกนะคะ ตัวนี้ระยะหวังผลอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรเลยค่ะสำหรับนานาท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรทางด้านบนนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับนานาท่านไหนที่อยากให้นกมารีวิวตัวไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ